นำพาพ่อพี่น้องมาเบิ่งความสวยความงาม ในวัดในวา ป๊าด พี่น้อง อลังการงานสร้างเลย ฝีมือช่าง พญานาค พญานาค พญานาคา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหัวพี่น้อง เจ็ดหัว ตัวนี้ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ สามารถแวะมาเที่ยวชมกราบไหว้บูชากันได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี วัดศรีนคราราม นำภาพฝากต้อนให้เบิ่งความสวยความงาม มากราบมาไหว้พระทางทะเลบัวแดงพี้ละพี่น้อง เอ้ย อลังการงานสร้าง ความสวยความงาม พาเข้าวัดพี่น้อง พาไปเล่นตะทง พาไปหาเลาะตะทง เลาะตะไฮ่ตะนาหลาย มื้อนี้ผู้ข้าพามาเข้าวัดเด้อ โอ้โหย สีสันอร่ามงามตา แวะมากราบไหว้บูชาได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบนี้ล่ะมาให้ชมให้เบิ่งกัน โอ้ หางแหม ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง
นั่นไง
เอาให้เบิ่งแบบนี้ล่ะพี่น้องเนาะ เอาความสวยความงาม บ่ทันได้แล้วดอก เพิ่นกำลังเก็บงานอยู่พี่น้อง ผู้ข้าผ่านมาเห็นว่ามันงามก็เลยนำพามาให้เบิ่งให้ชมนำกัน ถ้าเพิ่นเฮ็ดเป็น คือเฮ็ดมันเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะพี่น้อง สำหรับความสวยความงามเด้อ เดี๋ยวผู้ข้าซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ บุ้ย สีสันแหม สดสวยงดงาม เอานำพาให้เบิ่งแบบนี้ล่ะ พาเข้าวัด มื้อนี้พาเข้าวัด มาเบิ่งความสวยความงาม หลายผู้หลายคนที่เห็นในคลิปนี้ อยากจะมาเที่ยวชม อยากจะมาเลาะ อยากจะมากราบมาไหว้ มาเบิ่งทะเลบัวแดง ทางอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สามารถแวะเข้ามากราบไหว้บูชาได้เด้อพี่น้องเด้อ กราบไหว้บูชาพี้ละ ทางอำเภอกุมภวาปีพี้ละ สำหรับความสวยความงาม กราบไหว้บูชา ทางช่างเพิ่นกำลังเก็บงานอยู่พี่น้อง ผู้ข้ามาเห็นก็เลยให้ได้เบิ่งสำหรับความสวยความงาม ให้เบิ่งแบบนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สวยงาม เอาความสวยความงามมาให้เบิ่งเด้อ คลิปนี้ผู้ข้าไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ